อ่ะชัดเจนแล้วเนาะเออ
เปิดตัวปะคะ
ชัดเจนแล้วนะคู่ของเราอ่ะ
อาทีละทีทีละ
เอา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 ทีละคำถามเอาทีละคำถาม
อ่ะอ่ะของเราชัดเจนหรือยัง
ทริปล่าสุด
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ่าแต่แต่การไปทริปด้วยกันสองคนมาตอบว่าโอเคแล้วตกลงเป็นแฟนกันแล้ว
ค่ะ ก็เอ่อก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ
แต่มันเหมือนเป็นการเปิด
เปิ
ืม
ตัวเนอะเพราะว่าเหมือนแบบทั้งภาพที่ลงแฮชแท็กหรืออะไรอย่าง
ตัว
ความหวานอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย มันชัด
คือคือก่อนก่อนหน้านี้ก็มีมีอยู่แล้วอะค่ะ พวกเรื่องแฮชแท็กนะคะ แต่ว่าแค่แบบรอบรอบนี้มันไปไปไปเที่ยวด้วยกันก็เลยแบบเออดูดูแบบชัดเจนขึ้นอะไรอย่างนี้มั้งคะใช่
ภาพต่างๆมันก็ค่อนข้างหวานค่อนข้างสวีทอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ก็ก็เรื่องปกติ
อย่างมีมีการคุยกันไหมคะว่าเออเดี๋ยวเราจะลงอย่างนี้ลงแคปชั่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
การลงภาพ
อ๋อไม่มีค่ะ คือปกติก็แบบเอ่อชอบแบบถ่ายรูปกันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็แบบเรื่องแฮชแท็กก็คือแบบนี่เอ่อจียอนเป็นคนที่แบบลงแบบตั้งนานแล้วอะค่ะ ก็เลย
ทำไมเราถึงยังไม่อยากระบุสถานะมันชัดเจนทั้งที่ภาพมันก็ดูชัดเจนอยู่แล้วว่าแบบเออน่าจะเป็นแฟนกัน
ก็จริง ๆ แบบไม่ อยากอยากจริง ๆ ความรู้สึกของหนูอะก็คือแบบอยากอยากเก็บไว้เป็นแบบเรื่องส่วนตัวบ้างด้วยอะค่ะ ก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าคือหนูหนูก็แบบลงรูปอย่างนี้ก็คือแบบทำทำให้แบบทุกคนรู้ว่าก็อะไรคืออะไรเป็นอะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบไม่จำเป็นต้องแบบบอกว่า อืม
เขา
แปลว่าจะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
ชัดเจนแล้วใช่ไหมฮั่นชัดเจนกับเราเลยใช่ไหมฮะ
อืมก็ก็ค่ะอย่างที่เห็นนะคะใช่
คือเราไม่อยากจะพูดออกมาว่าเป็นแบบสถานะเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ความรู้สึกหรือภาพต่างๆเป็นบอกกล่าวอะค่ะ
มันบอกเอง
ดีกว่าค่ะ ใช่
คือคือเพราะเรากังวลเรื่องอะไรอะกลัวว่าแบบคำพูดมันจะ
ปัดตัว
เออมัน
เออมัน
หรืออะไรอย่างเงี้ย
มันจะกดดันตัวเอง
อาจจะกดดันทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายแหละใช่
อืม
แล้วก็เอ่อคือด้วยด้วยแบบอาชีพของทั้งสองคนด้วยค่ะ ก็เลยแบบก็ระวังตัวด้วยอยู่
แต่เหมือนแบบว่าในในทริปนี้ก็มีทั้งเสื้อคู่ แล้วก็ข้อความที่บอกว่าที่นั่นที่ไหนที่รักอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่าเขาเหมือนเขาตั้งใจที่จะ
ก็ใช่เนาะ
อันอันนั้นคือมีคนแซวเล่นเฉยๆแต่ว่าคือจริงๆทริปนี้ก็คือแบบไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วอะค่ะคือจียอนเป็นคนที่แบบไปก่อนอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่าคือทุกทุกเอ่อปีใหม่เนี่ยก็จะแบบไปไปหาครอบครัว
อืม
แล้วก็ต้องแบบทำเอกสารต่างๆอยู่แล้วค่ะแล้วแบบเอ่อก็เขาก็มาหาอย่างเงี้ยเออก็เลย
เขาไปหาครอบครัวเรา
ไม่ค่ะไม่ก็คือแบบมามาเจอกันแบบมาเที่ยวคือปกติปกติปกติเขาก็คือแบบไปเกาหลีแบบบ่อยอยู่แล้วแต่แบบรอบนี้ก็คือตอนแรกก็บอกว่าจะแบบไม่ได้ไม่ได้มาที่เกาหลีด้วยจะไปแบบเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยอืม
มาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
แต่
แต่เขาก็ไปหาเราอย่างเงี้ย
ไม่ได้พาฮั่นไปแนะนำให้ครอบครัวเรารู้จัก
ไม่ค่ะไม่แกแค่แบบเจอเจอแบบเพื่อนเพื่อนหนูแล้วก็แบบน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เพื่อนๆกับน้องเขา
เขาถามไหมฮะ
พ่อแม่เรา
มีคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างกับฮั่น
ฮะ
อ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกับน้องเขามีคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างเอ้ยโอเคไหมชอบอะไรอย่างเงี้ย
เขาถามเขาถาม เออเพื่อนเพื่อนน้องก็ถามไหมฮะว่าเป็นใครอะไรยังไงแนะนำเขายังไง
ไม่มีอะไรแต่ว่าด้วยด้วยแบบทุกคนเป็นคนเกาหลีก็เลยแบบเขาก็สงสัยว่าทำอาชีพอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้เนาะว่าเขาทำอะไรที่เมืองไทยก็แบบเขาก็ถามแค่นั้นเอง
ไม่ได้ถามถึงสถานะหรือว่าเราสองคนเป็นอะไร
ไม่ค่ะไม่
อ่ะแล้วจียอนแนะนำเขากับเพื่อนกับน้องมาไหน
เพื่อนเพื่อน
อ่า
อาเพื่อน
อ่ะแล้วให้เขาโอเคเหรอที่เราแนะนำอย่างนั้นอ่ะ
โอเค
เออ
โอเคค่ะ โอเคมาก <chuckles>
สถานะเราตอนนี้คือจริงๆหัวใจนี่คือถือว่า in love ได้ไหมถ้าอย่างนั้นอะ
ก็ ก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ ใช่
ดีขึ้นหมายความว่าโอเคแล้วเรื่องความรักลงตัวแล้ว
ก็ ก็ความรู้สึกดีขึ้นเรื่อย ๆ ใช่
มันเหมือนว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เราก็ไม่ไม่ค่อยชัดเจนแล้วเขาเองก็เหมือนมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยพอครั้งเนี้ยทริปนี้กลับมามันทำให้ความรู้สึกมันมากขึ้นไหม
อาจจะลงรูปเยอะ ก็เลย ก็เลยทำให้ทุกคนคิดในทางแบบนั้นหรือเปล่าคะ แต่ว่าคือ จริง ๆ ทาง ทางหนูกับทาง ทางเขาก็แบบระวังแหละ ระวังมาก
หนูไม่ได้ลงรูปเพื่อจะบอกใครใช่ไหมว่าสถานะหนูคือแบบเออชัดเจนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเราคบกัน
ให้รูปมันเล่าเรื่องแล้วกัน <chuckles>
ถ้ารูปมันเล่าเรื่องก็พี่ก็ตีความได้ว่าเรากับฮั่นคบกันเป็นแฟนกัน
เอ อ
ก็นี่ นี่คือแล้ว แล้วแต่พี่ ๆพี่
เออแปลว่าถ้าสมมุติถ้าพี่
ๆ ที่จะคิดอะค่ะ
ใช้คำว่า
เขียนไปว่าเออเป็นแฟนกันก็โอเคใช่ไหม
เออเป็นแฟนกันโอเค
อันนี้ก็แล้วแต่พี่ ๆ เลยค่ะ <chuckles> แล้วแต่พี่
อ่ะไม่ผิดเนาะ
ๆเลย
หรือว่าให้พี่อาร์มาตอบก่อนเอ้ย
ไม่ผิด
ให้พี่ฮัน
ไม่ใช่โทษ
อ่า
หรือให้พี่ฮันมาตอบก่อน
ให้พี่ฮันมาก่อน
อะไรนะ
ขอโทษ
พี่ฮันพี่ฮัน
หรือต้องรอให้ฮันเขาแบบ
ให้พี่ฮันมาตอบก่อนใช่ไหม
เออร้อยผู้ชายก็ให้ฮั่นเป็นคนพูดก่อน
ตอบรอ พูดก่อนไหมหรือยังไงหรือว่าไม่เกี่ยว
อันนี้คือ อันนี้คือแล้วแต่เลยอะค่ะ แต่จริง
เออ
ๆ จริง ๆ คือเรื่อง เรื่องเนี้ย อันนี้บอกเลยว่าหนู หนูเป็นคนที่แบบระวังมากกว่าอืม
อืม
เพราะว่าคือ คือด้วย ด้วยประ ประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ก็เลยแบบค่อย ๆ ไป ค่อย ๆเป็น
พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เรากลัวเรื่องความผิดหวังไหมแสดงว่า
ฮะ
เรากลัวเรื่องความผิดหวังใจเรากลัวเรื่องความผิดหวัง
กลัว
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าแค่แบบ คือจริง ๆ แบบเรื่อง เรื่องอนาคตก็แบบเราก็ไม่รู้ แต่ว่าคืออันนี้ก็แบบไม่ได้ ไม่ได้คิดเรื่องอนาคตนะคะว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็เป็นแบบเรื่อง เรื่อง เรื่องที่แบบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าแค่แบบอยากทำให้แบบปัจจุบันให้ดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ย อืม
ตอนลงรูปนี่
จริงๆแฟนคลับพี่เขามีผลต่อ
ต่อเราไหมต่อกันเออ
การเปิดตัวไหม
คนแบบยังไง
แฟนคลับ
อ่า
เขามีผลต่อการเปิดตัวว่าเราเป็น
feedback ต่างๆว่า
มีกระแส
แฟนกัน
มาต้านหรือว่า
ก็เขา เขาก็เอ็นดูค่ะ ใช่
ตอนก่อนจะลง
ยังไม่ได้เจอแบบว่า
มา
แบบตี้เออ
ไม่โอเคใส่เลย
ยังเลยค่ะ
ก่อนลงรูปมีกดดันไหมคะว่าแบบถ้าเกิดลงรูปกันแล้วมันจะแบบ
เป็นแน่
มีกระแสแอนตี้ออกมาอะไรอย่างนี้
ไม่ คือก่อนหน้านี้ก็แบบลงรูปอยู่แล้ว แต่ว่าแค่แบบทุกคนไม่ได้ ไม่ได้แบบสังเกตมั้งคะ แต่ว่าแบบรอบนี้ก็คือแบบ คือแบบอยู่แบบเกาหลีด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบดูอะไรที่มันแบบดูชัดเจน
เออ
อ่ะไปเกาหลีก็มีมีข่าว
อืม
อ่า
เกาหลีด้วย
อ่าการลิซ่า
เออกับลิซ่าที่คนโยงอะไรเงี้ย
ลิลิซ่าข่าวลิซ่าที่ว่าจะ
อ๋อ
หลายคนก็บอกว่าเออทำไมเราไม่โดน
จริง
เออแล้วเขาโยงมายังเราว่าส่งเรากลับประเทศบ้าง
โดนแบบ ส่งกลับไปเกาหลีบ้างอะไรเงี้ยเออ
จริง ๆ อันนี้เรื่อง เรื่อง เรื่องเนี้ยค่ะ หนูก็เข้าใจ เข้าใจลิซ่ามาก ๆ น้องลิซ่ามาก ๆ นะคะ ก็คือด้วย ด้วยจียอนก็เป็นคนต่างชาติที่ทำงานที่
ต่างประเทศ
ไม่ใช่ประเทศเรา ซึ่งที่ ที่นู่นน่ะก็จะมีหลาย ๆ คนที่ทำงานที่นู่น ก็คือ อยากให้อยากเป็นอยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่แบบทำงานที่แบบเมืองนอกนะคะ ก็คือยังไงก็เราก็แบบโดนแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็เลยก็เลยแบบอย่าอย่าให้แบบคิดมาก ซึ่งก่อนหน้านี้แบบจียอนก็เคยเคยโดนไล่แบบหลายรอบแล้ว
อ่า
<laughs> ใช่ <laughs> ก็เลยก็เลยจริงๆด้วยด้วยแบบคำพูดแต่ละคนเนี่ยก็คือไม่ใช่ไม่ใช่เป็น <laughs> ก็จริงไงโดนไล่โดนไล่หลายรอบแล้ว
จริงๆพอโดนอย่างนั้นมันมันมันบั่นทอนจิตใจไหมหรือว่ามันมีเก็บไปคิดไหมหรือว่า
เออ
มันท้อไหม
น้อยใจ
น้อยใจ
เวลาเจอโดนเจอเออ
เวลาโดนคอมเมนต์อย่างเงี้ย
ครั้งแรกอะค่ะ ครั้งแรกคือน้อยใจมาก แล้วแบบนี่ก็เคยเล่าแล้วไงคะว่าแบบตอนที่แบบกลับมาจากเกาหลีอะที่แบบตั้งแต่ลงเครื่องมานี่ก็กลัวมากว่าจะไม่ผ่านตม
อ๋อติดแบ็คลิสต์อย่างงี้
เป็นแบบ
ติดแบ็คลิสต์ว่าห้ามเข้า
ใช่ แต่ว่าพี่พี่พี่ตมก็คือแบบยินดีต้อนรับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบดีใจ แต่ก็แบบเออก็แบบเข้าใจเข้าใจมากค่ะ เข้าใจความรู้สึกน้องๆที่แบบทำงานที่ที่นู่นนะคะเอ่อรวมรวมถึงน้องลิซ่าด้วย ซึ่งเอ่อเราแบบควรที่จะแบบแคร์คนที่รักเราดีกว่า เพราะว่าน้องเขาก็มีแฟนคลับเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้แบบทุกคนสู้ๆกัน ก็ทำทำงานและแบบทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ
กับข่าวนี้ในเกาหลีเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศพอพอจะได้ติดตามข่าวไหมจียอนในเกาหลีเอง
จริงๆ ทางเกาหลีก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรมากมายนะคะ เพราะว่า แต่ด้วยด้วยความด้วยความแบบประเทศเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยก็เลยอาจจะแบบอันนี้ก็เข้าใจ อันนี้ก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่อง sensitive มาก